ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมา ชมรถเกี่ยวข้าวนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงข้าวกขสิบห้า แปลงสุดท้ายแล้วนะครับต่อไปก็คงจะเป็นแปลง ที่เป็นข้าวร้อยห้าแล้วนะครับ ข้าวก็กรอบ เยอะเหมือนกันนะครับ ราคาข้าวปีนี้เป็นยังไงบ้างครับทางโน้นทางนี้ แย่เลยครับ กิโลละเก้าบาท ข้าวสดนะครับ วันนี้ ตอนแรกมาหนึ่งคันครับวันนี้ก็จะกำลังจมอยู่ ถอย ซ้ำสองรอบ ที่นาก็มี น้ำนะครับก็เลยจม ก็เดี๋ยวรอคันนี้เกี่ยวเสร็จ แปลงนี้ก็จะลากขึ้น ยังรอ รอสลิงอยู่นะครับ สายลากมา ครับแปลง หลายๆแปลงนะครับที่เกี่ยวไปแล้วนะครับก็ ก็มีติดบ้างนะครับก็ลักษณะอย่างนี้แหละแต่มีสองคันก็จะพยายาม มาลากนะครับ ใช้สลิงลากนะครับ ปีนี้ผมเอารถมาเองก็ จาก ภาคกลางนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จากสิทธิเจริญการช่างนะครับ ปีนี้สองคัน คันที่กำลังเกี่ยวอยู่นะ คันเล็กกว่านะครับเล็กกว่านิดนึง แต่ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับแต่คันที่กำลังติดอยู่เนี่ย ใหญ่กว่านะครับ เป็นของปีนี้กำลัง ลง เพิ่งลงมาเกี่ยวนะครับคันใหม่เลยนะครับ แต่ว่าพอดีเป็นเลด เป็นเลด สีขุ่นๆมันก็เลยมองดูเหมือนกับรถเก่านะครับแต่ไม่เก่านะครับคันใหม่ปีนี้ ปีสองพันยี่สิบนะครับ คันที่เกี่ยวอยู่ในปีสองพันสิบเอ็ดครับรถต่างกันอยู่ เก้าปีนะครับแต่ก็ยังถือว่าสภาพยังดีอยู่ ครับเกี่ยวนะปีนี้ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของการซ่อมนะครับ ก็มีปัญหาแต่ที่ ติด นะครับเพราะว่า บ้านเราปีนี้ก็ น้ำมาช้าครับเละ พอสมควรแล้วก็ รถใหญ่ก็ ทั้งสองคันนี่หนักประมาณแปดตันนะครับ เอ่อคันละแปดตันนะครับ ก็ ประสบปัญหาอยู่ก็คือที่ ลงไปเกี่ยวตรงบริเวณพื้นที่ที่ ดิน เละๆหน่อยนะครับถ้าถอยรอบสองรอบก็คงจะติดนะครับต้องใช้ฝีมือในการ เกี่ยวพอสมควรนะครับ แต่ว่าคนที่เกี่ยว ปีนี้ก็มีประสบการณ์ในการเกี่ยวอยู่ เยอะพอสมควรนะครับ เกี่ยวมาเยอะแล้วแล้วก็เป็น ช่างที่อยู่ใน อู่เองนะครับ ก็เลยยังไม่มีปัญหา เท่าไหร่ หลังจากคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับในช่วงที่ ลาก ลากรถขึ้น ที่ติดนะครับ ก็จะ ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับปีนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นะครับก็รีบเกี่ยวกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ พายุหว่อมกอก็กำลังจะขึ้นฝั่ง ประเทศเวียดนามนะครับ ในวันที่ สิบห้า สิบหก นี้ก็น่าจะถึงไทยนะครับ ก็ เกษตรกรคนไหนที่กำลัง เก็บเกี่ยวอยู่ก็ ให้ช่วย เร่งนะครับ แล้วก็เร่งเก็บผลผลิตนะครับระวังด้วยหรือว่าหาอุปกรณ์ในการปกป้องกัน ฝนนะครับ อย่าให้มีฝน เมื่อมีฝนอย่าให้เปียกน้ำนะครับ ก็ปีหน้าก็จะ หรือว่าบางคนนี่ก็ มี มีผลผลิตแค่เอาไว้เป็น ข้าวปลูกปีหน้านะครับเป็นพันธุ์ปีหน้านะครับหรือว่าขายก็ขายได้แค่นิดเดียวไม่เป็นกอบเป็นกำเหมือนทุกปีนะครับก็ประสบปัญหากันทั้งหมดนะครับ ก็ประสบปัญหาอยู่ ก็สู้กันไปนะครับเราจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกร ผ่านพ้นไปนะครับทั้งราคาข้าวทั้ง ไม่ว่าจะเป็น ภัยธรรมชาติต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ประเทศเวียดนามที่ เรือประมงที่สูญหายก็ขอให้ หาเจอโดยเร็วนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับคนที่สูญหายนะครับ บ้านเราก็เกี่ยวข้าวก็กำลัง เร่งเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาดู ลากรถเกี่ยวขึ้นจากหล่มนะครับ ตอนนี้พามาดู การเอารถเกี่ยวขึ้นจากลมครับ ทดสอบดูว่า มันจะขึ้นไหมนะครับติดนิดเดียวนะครับ จะสลิงมาแล้วครับ ต้องใช้ฝีมือครับโอเค เรียบร้อยครับ ไปเลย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  โอ้ ขึ้นเรียบร้อยครับ ก็แป๊บเดียวครับถ้ามาสองคัน มาดูสภาพครับ พื้นที่ ขนาดคนเดินยัง น่วมเลยนะครับโอ้โห รถรถรถแรงกว่าเครื่องเอ้ยคนแรงกว่าเครื่องก็เครื่องแรงกว่ารถ
ไปหาวิธีเอาอันนี้ออกดีกว่าปะ ลากขึ้นไป คุณเอ้ยอย่าไม่เอาออกจากรถกระบะแล้วกูไม่ออกจากรถกระบะแล้ว
ก็ดูพื้นที่ที่จมเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ที่ คือดิ้นไปรอบที่สามก็เลยจม พื้นที่ที่ นานี้เป็นแปลงนาที่ปรับ นา แต่ก็ยังลงอยู่ครับลงได้อยู่ ดูรอดูว่าแปลงข้างล่างก็มีน้ำอยู่นิดหน่อยไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า ต้องรอดูครับเหลืออยู่นิดเดียวประมาณไร่กว่าๆ ก็ยังดีที่มาสองคันแล้วก็ใช้ สลิงลากได้นะครับ ครับเป็นกำลังใจให้ ชาวนาเกษตรกรทุกพื้นที่นะครับที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้าก็ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ ลมครับลมหนาว ลมหนาวพัดมา ลมแรงนะครับ ก็มี อากาศเย็นเข้ามาก็เลย ตอนเช้าเมื่อวานเมื่อวานไม่ลมเท่าไหร่ ก็เลยทำให้มีหมอกเยอะนะครับเมื่อวาน หมอกเยอะไปหน่อย ก็จะไปเก็บแปลงอีกแปลงหนึ่งที่เหลือนะครับ ครับเอาคลิปมาฝากพี่น้องกันนะครับ ว่างๆก็ได้เข้ามาดูรถเกี่ยวข้าวทางทีมงานได้เอามาเกี่ยวนะครับปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ด้วยนะครับเกษตรเทียนเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ กับคุณครูไพโรจน์นะครับหรือว่าช่อง YouTube ไพโรจน์ ที เอ็น แอล นะครับ ครับก็จะได้ พาพี่น้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะ ให้ พี่น้องได้ที่อยู่ พื้นที่อื่นๆได้ชมนะครับว่าฝั่งนี้กำลังเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ ทางพื้นที่อื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับก็ให้ดูแล้วก็พื้นที่ที่ เกษตรกรจะได้เป็น คนตัดสินใจนะครับปีนี้จะ ทำการเกี่ยวข้าวหรือว่าเก็บเกี่ยวหรือว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะ อัดฟางนะครับอัดฟางเก็บปีนี้ก็คงจะอัดฟางไม่ค่อย เร็วเท่าไหร่เพราะ กว่าจะได้ก็คงจะนู่นแหละ ให้ ดินแห้ง พอรถ อัดฟางก็เครื่องอัดฟางก็หนักเหมือนกันนะครับก็ จะต้องรอให้ น้ำแห้งแล้วก็ดิน แน่นก่อนนะครับ ถึงจะลงได้ ในตอนนั้นก็จะพาพี่น้องเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งในการเรื่องของการอัดฟางนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ เป็นข้าวกอขอน่าจะหมดแล้วต่อไปก็เป็นข้าว หนึ่งศูนย์ห้านะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วแหละนะครับแปลงสุดท้ายแล้วแปลงนี้ปีนี้ ข้าวก็กรอบหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับ ฟังนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแสดงข้อคิดเห็นแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ให้กำลังใจทางทีมงานนะครับ สิทธิเจริญการช่างนะครับปีนี้มาสองคันนะครับ คันที่ลากนี่คือช่างดอกครับคันที่จมนี่คือ ช่างเม่นครับ ก็ ฝากทุกท่านติดตามช่องด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ